มองภาพลบต้องมองเป็นคุณคุณูปการที่ยิ่งใหญ่
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าพระอธิการคึกฤทธิ์เนี่ยอยากตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นปะครับ
โอ้ยอย่าไปคิดเลยว่าจะตั้งตนไม่ตั้งตน
ครับ
ใครที่มาศึกษาคำตถาคตงั้นพระพระตถาคตจะสั่งไว้ทำไมอะ
ว่า
ว่าให้พูดแต่คำตถาคต
ครับ
อ่า
อ่ะ แล้วถ้าเราพูดคำนอกจากคำตถาคต
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย
เราก็คนคนนอกนอกศาสนาอีก
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อ่ะอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วจะทำยังไงดี
ดังนั้นดังนั้นเนี่ย
อ่า
อ่า
สุขตวินิโยหรือว่าคำของตถาคตเนี่ย
อ่า
นอกจากที่ทางวัดนาป่าพงกับคณะทีมงานได้ทำกันมาอย่าง เรียกว่าตรวจพระอาจารย์บอกตรวจสามครั้งนะครับ
อืม
แต่ฟังอ้วนพูดนี่อ้วนบอกว่าพี่เอ้ยจับตรงไหนก็ต้องไปแก้ตลอดเวลาเลย
อืม
อ้วนอ้วนเล่าให้ฟังนะครับว่าคือต้องละเอียดต้องโยนิโสมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นกว่าจะได้ขึ้นมาเนี่ยมันยากนะการที่เอามาวิจารณ์กันว่าเป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องที่เป็นคำชั่วคำไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม คือคนวิจารณ์ยังไม่เคยแตะเลยอ่ะ
ขอแตะหน่อยได้ไหมอะขอเปิดหน่อยได้ใช่ไหมฮะ
เออใช่ไหม
แล้วค่อยวิจารณ์นะครับ
ใช
ทีนี้กำลังจะบอกว่า
่
ทำไมมนุษย์เราไม่จับถูกล่ะ
อืม
จับถูกได้สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณได้ไปแล้วเก้าสิบ
อืม
คุณมัวจับผิด
อืมเออบัญญัติศัพท์
จับจับผิดคุณได้กี่
เพิ่มเติมนะ
จับผิด
จับ
ใช่
คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์
ถูก
จับถูกเป็นคนจ้องจับถูก
อ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ต้องมีกุศลนะครับเพราะจับถูก
กุศลวิตกเลย
อ่ะ
กุศลวิตก
ใช่ไหมอ่า
จ้องจับถูกดู
วิตกะ
อ่า
ซิจับได้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช
ครับ
่
จับนี่ก็ได้จับนั่นก็ได้จับใครก็ได้
ครับ
จับคนสัตว์สิ่งของได้หมดจับถูก
ครับ
อืม
อ่าแล้วดูซิ
แต่ส่วนใหญ่จะจับผิด
มีถูกหรือมีคุณมีประโยชน์เท่าไหร่
อ่า
ครับ
เออ
อืม
แต่คุณไปจับผิด
คือของดีไม่จับ
อืม
แล้วอกุศลก็อยู่กับตัวคุณ
ใช
ครับ
อ่าแล้วคุณจะไปทางไหนอ่ะ
่ อืมใช่ไหม
ก็ไปทางผิด
ไม่ใช่
เพราะไปทำไปทางเสื่อม
ทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญแล้ว
ทางเสื่อม
น่า
ครับ
คุณจะถึงที่ไหนล่ะ
ครับ
โอ้โห
แล้วคุณจะถึงที่ไหนล่ะ
ดูโอครับอาจารย์ผมได้พิธีกรคู่ขวัญแล้ว
แล้ว แล้วคุณจะถึงที่ไหนล่ะถึงทางเสื่อมอย่างเดียว
ถึงทางเสื่อมอย่างเดียว
ไม่ถึงความเจริญ
ใช่ครับ
โอ้
หมายถึงคนที่จับจับผิดนะครับ
อ่า
ถ้าคุณจับถูกแค่คุณ
ครับ
ฟังเอ๊ะแค่คุณกระทำกิจแม้ด้วยการฟังอ่า
การฟัง
แม้ด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเห็นไหม
พระสูตร ทิฏฐิ
คุณก็ไปทางเจริญแล้ว
ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม
อ่า
ใช่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเอง
และมหาชน
ใช่ไหม และมหาชนด้วย
ครับ
ใช่
นี่ไง
เห็นไหม
จงเที่ยวจาริกไป
ครับ
อืม
สาธุครับพระอาจารย์ครับ
<laughs> ใครจะไปจังหวัดไหนก็พกไปด้วย แม้ยังนึกนะไปจังหวัดไหนเวลารถติดหรือใครเข้ามาตรวจรถนะก็แจกไปเนาะอืม
จะบอกว่าคำพุทธเจ้าต้องพูดกันแบบนั่งนิ่งแอบแอบคุยกันเบาๆอะไรแอบแอบแล้วเจริญนั่นแหละ
แอบแอบ อ่าฮะ
ฮะพวกมนต์ดำใช่ไหม อะไรที่เปิดเผยแล้วเจริญเนี่ยคือคำตถาคตใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่า
หนูต้องอิงอิง
ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง
อ่ายิ่งพูดได้เต็ม
ยิ่งปิดบังไว้ยิ่งไม่รุ่งเรือง
อ่าโอเคพอดีพี่ก็พูดถึงเรื่องศรัทธาหนูกำลังคิดอยู่ในใจพอดีว่าเออหนูไปฟังคนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังไปเออซื้อซีดีไปห้าร้อยแผ่นไปแจกในงานศพ
อืม
แล้วมีคนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าพูดคำพุทธเจ้าเสียดายหนูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเจ้าค่ะเพราะว่า
อืม อืม อืม
หนูว่าเขาศรัทธาพระพุทธเจ้านะเจ้าค่ะ
อืม
เขาถึงจะขจัดทุกคนที่พูดคำพุทธเจ้าให้ให้เหลือแต่พระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว เขาเลยอะค่ะศรัทธาเลยเจ้าค่ะ
อืม ศรัทธาเลย
อะ
เหมือนเหมือน
ศรัทธาจนเลยนิพถามเรื่องนิพพาน
อ่า
จนแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนกันอย่างอย่างนี้คืออะไร
นิพพาน
ศรัทธาผู้เจ้าจนเลยคือ เอาตั้งไว้ในตู้แล้วล็อกไว้นะ
ฮะฮะ
อย่าไปอ่านอย่าไปอ่าน
อ่าสูงไป
คำนี้สูงมากบริสุทธิ์มากอย่าไปอ่านนะ
ฮะฮะ ค่ะ
เออเคารพอย่างเดียว จบเลยคำพระเจ้าอันตรธานไปจากโลก
ฮะ ค่ะ เพราะเพราะศรัทธาที่เลย
นะ เออเข้าใจผิดเนี่ยนะ
ก็ เข้าใจผิดแล้วเพราะเขาไม่ได้ยินสุตตันตะเหล่าใดพระสูตรนี้สุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกรองประเภทกาพย์กลอนมีอักษรสลวยมีพยัญชนะวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก
อืม ใช่
เมื่อเธอนำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ก็คือไม่ให้ฟังแล้วให้มาฟังสุตตันตะของตถาคต
อืม ใช
แล้วเขาก็ไม่รู้อีกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเภสัชเนี่ยคือเภสัชที่เลิศ
่ ใช่
แล้วคุณก็คือพุทธเภสัช
ใช
คือแก่ไม่ได้เอาพระสูตรไหนๆเนี่ยมาเชื่อมรู้แต่ว่าใครมาพูดคำตถาคตเนี่ยตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้า หนูก็เลยบอกโอ้ถ้าหนูอยู่ในเหตุการณ์หนูบอกท่านพูดถูกค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ฮะเหตุที่ท่านพูดถูกเพราะว่าคำของตถาคตเนี่ยจะเป็นคำ เลว ของผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ หนูหนูหนูไม่ทราบนะคะว่าท่านมิจฉาหรือสัมมาแต่ในในพระสูตรหนึ่งอะที่บอกพระพุทธเจ้าบอกคำคำเราจะเป็นคำเลวของท่านทันที
อืม อืม อืม
อ่าฮะ
คือเหตุผลเพราะพระเจ้าบอกว่าเขามองไม่เห็นสุตตะในตน
ค่ะ
นะเมื่อเขามองไม่เห็นสุตตะในตนเนี่ยคนที่มาพูดสุตตะของพระเจ้า นะคำเขาจะเป็นถ้อยคำชั่วทันที
ฮะเป็นค่อยเป็นค่อยถ้อยคำที่ชั่ว
ใช่
ฮะเพราะเขาบอกว่าเนี่ยตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้า
อืม
ฮะหนูก็เลยบอกว่าโอเคค่ะ
พระอาจารย์ครับผมได้พิธีกรโฆษกสารไม้คู่แล้วครับ คู่หูคู่หาครับ
ถ้าธรรมะ จะมีความสนุกสนานลื่นเริงบันเทิงใจขอให้เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า
อ่า
บรรเลง ลื่นเริงบันเทิงธรรมในธรรมะของพระพุทธเจ้า
บันเทิงธรรม ของพระพุทธเจ้า
อ่า
ไม่ว่าสวยหรือไม่สวยไม่ว่าหล่อหรือไม่หล่อ
ใช่เพราะว่าจะบอกว่าคำพุทธเจ้าต้องพูดกันแบบนั่งนิ่งแอบแอบคุยกันเบาๆอะไรแอบแอบแล้วเจริญนั่นแหละ
อ่า แอบแอบ อ่าฮะ
พวกมนต์ดำใช่ไหม อะไรที่เปิดเผยแล้วเจริญเนี่ยคือคำตถาคตใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคห
อ่า
นูต้องอิงอิง
ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง
อ่ายิ่งพูดได้เต็ม
ยิ่งปิดบังไว้ยิ่งไม่รุ่งเรือง
อ่าโอเค
พระจันทร์ต้องเปิดเผยพระอาทิตย์ต้องเปิดเผย
อ่าโอเค
พระธรรมก็ต้องเปิดเผย
ค่ะ
สาธุ
อ่า
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือเปิดธรรม อ้าวโห
ที่ถูกปิดสาธุ